เข้าคนเฒ่าผู้สั่งสอน หลอนว่ากายภายหน้าคะนิงหาสิได้จม กายไปไสบ่มมสิคืนเข้าเก่าเดิม ให้ซอยเสริมเติมแต้มแนมหามาคืนคอก แปลงระบอบแบบเบื้องให้เฟืองล้ำอย่าต่ำถอยพี่น้องเอ๋ย กราบเรียนคณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ข้อยชื่อเด็กชายจักริน เชิดชู กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านไร่พวยมิตรภาพที่ สิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง มื้อนี้ข้อยก็ได้มีโอกาสมาเว้านิทานพื้นบ้านเรื่องพญาคันคาก เรื่องราวสิเป็นจั่งใดนั้น ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ โดนมาแล้วนับสืบเนื่องอสงไขย สมัยเมื่อสรรพสิ่งทั้งหลาย ทั้งมวลมนุษย์สัตว์สิ่ง หินน้ำดินฟ้า ตลอดแม้ป่าแดดทะเลฝน ต่างสื่อสารระหว่างกัน ด้วยภาษาเดียวกัน บ่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะ ต่างเป็นสุขอยู่สร้างเสมอดั่มดังกัน ณ เมืองสวรรค์ชั้นฟ้า มีพญาแถนเป็นใหญ่ เป็นผู้อำนวยให้เกิดกาลเวลาแห่งฤดูต่างๆ โดยพญาแถนเจ้าได้เปิดประตูชั้นฟ้าให้พญานาคเจ็ดตนลงเล่นน้ำสระหลวง เฮ็ดน้ำเฟือนเฟียดฟงลงโลกมาเป็นฝน นำความชุ่มเย็นได้น้ำในการเฮ็ดการสร้างการอยู่การกิน สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายก็ให้ความเคารพยำเกรงและได้บูชาต่อพญาแถนตลอดมา พี่น้องเอ๋ยสิได้กล่าวว่ากำถึงเมืองอินปักนคร มีพญาเอกราชเป็นผู้ครองนคร พระนางแก้วเทวีผู้เป็นมเหสี ได้ประสูติพระโอรส มีผิวพรรณเหลืองดั่งทองคำ แต่เป็นตุ่มเป็นตอคือผิวคันคาก คนทั้งหลายจึงขนานนามพระกุมารว่าท้าวคันคาก พ่อหมอโหรได้ทำนายทายทักว่าคันคากน้อยเป็นผู้มีบุญญาธิการหลาย ท้าวคันคากน้อยก็ได้ค่อยๆเติบใหญ่ตามกาลเวลา ท้าวคันคากก็ได้ถอดคราบออกเป็นหนุ่มรูปงาม มีความสามารถเชิงฤทธาพิชัย มีฤทธิ์ที่เหนือกว่าไผ ทรงบุญบารมีด้วยการรักษาศีลทาน จนเป็นที่ยกย่องเคารพบูชาของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย พญาเอกราชผู้เป็นพ่อเห็นว่าท้าวคันคากเป็นคนดี จึงยกให้ท้าวคันคากครองเมืองอินปนครสืบต่อสันติวงศ์ทรงพระนามว่าพญาคันคาก พญาคันคากทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม มีเดชานุภาพเป็นที่เลื่องลือ เจ้าเมืองทั้งหลายในชมพูทวีปต่างมาขออยู่ใต้ร่มบารมีของพญาคันคาก แม้เหล่าพญาครุฑพญานาคเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ กบเขียดอึ่ง ผึ้ง ต่อ แตน มด ปลวก ก็พากันมาถวายโตจนเบิดสิ้น ในอีกเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า พญาแถนผู้เป็นใหญ่ก็น้อยอกน้อยใจได้รำพึงรำพันว่า ไอ้พวกมนุษย์สา มันลืมละการกราบไหว้ต่อพญาแถน มันละเลยขันธ์ห้าขันธ์แปด เหล่าไหไก่โตแปงเป้า มันบ่เคารพยำเกรงกู อย่างนี้แล้วจักต้องสั่งสอนเสียบ้าง ให้มันหูฤทธิ์แห่งฟ้าพญาแถนผู้เป็นใหญ่ ให้มันทุกข์แร้นแค้นแหงนหน้าเปล่าดาย พญาแถนจึงปิดเมืองฟ้าตั้งแปลวพญานาคบ่ให้ขึ้นเล่นน้ำเฟือดเฟียดเกินฝน ทางสากลก็บังเกิดความแห้งแล้งต่างหอดหิวฮ้องโอดโอยทุกขแลงแล้งขอนขุนตายห้วยระบาดหงาย ฝ่ายพญาคันคากเห็นทุกข์ร้อนของสรรพสัตว์สรรพสิ่งอย่างนี้แล้ว จึงหาสาเหตุพญาคันคากสูนหลายจึงได้เว้าว่า ปาโธ่ เป็นหยังยาแถนจังบ่ปฏิบัติธรรมจังซี้การปฏิบัติหน้าที่คือการปฏิบัติธรรมตัว พญาคันคากจึงได้เกณฑ์กองทัพสัตว์มีพิษทั้งหลายยกทัพไปสู้กับพญาแถน โดยให้พญากวางพากันรอโพนเป็นโอนโยนโพนต่อโพนไปฮอดฟ้านอนยอนไปกัดกินสัตราวุธของพญาแถนที่ตระเตรียมไว้ ถึงยามรบพญาแถนกะบ่มีอาวุธ ถึงแม้สิร่ายมนต์ก็ถืกเสียงกบเสียงเขียดไก่กากลบเสียงเบิด สิเสกงูมากินกบเขียดคือถืกแหลวของพญาคันคากจับกิน สัตว์มีพิษกะกัดกะตอด ในที่สุดพญาแถนก็ยอมแพ้ ข้อยหลาบแล้วข้อยหลาบแล้ว ต่อไปนี้สิบ่เฮ็ดอีก แล้วข้อยสิฮู้ได้จั่งใดว่าถ้าฤดูคนตกกาเฮ็ดนาหัวไร่สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิฮู้ฮูปฮู้ฮอยประเพณี พญาคันคากคิดเบิ่งแล้วจึงได้เว้าว่า ฮอดเดือนหกเฮาสิให้คนเฮ็ดบั้งไฟ ให้พญานาคขี่ขึ้นเมืองฟ้า เมื่อพญาแถนเห็นแล้วก็เปิดปล่องสวรรค์นั้นไว้โลด พี่น้องเอ๋ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คนก็เฮ็ดบั้งไฟฮอดเดือนหกตกแต่งเอกให้พญานาคขี่ขึ้นเมืองฟ้า เพื่อเป็นการเคารพบูชาต่อพญาแถน เมื่อพญาแถนประทานฝนลงมาพื้นโลกแล้ว พวกกบเขียด อึ่งก็ได้ฮ้องประสานเสียงเพื่อขอบคุณพญาแถน พี่น้องเอ๋ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่บ่ปฏิบัติตามหน้าที่ของเจ้าของสิเฮ็ดให้เกิดความเดือดร้อน ดังเช่นพญาแถน และการปกครองโดยทศพิธราชธรรมของพญาคันคากเฮ็ดให้ประชากรอยู่ดีมีสุข ผู้คนยกย่องสรรเสริญ ดังเช่นพญาคันคากผู้นี้เองครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
อ่านี่เพิ่นเอิ้น